ทำการสำรวจสิ่งรอบๆ และฉันก็ได้วิ่งไปที่ อะไรไม่รู้นิ่มๆ ฉันเริ่มทำการสำรวจ และฉันก็สำรวจสิ่งต่างๆ ฉันสำรวจแต่ละสิ่งและฉันก็สงสัยว่ามันถูกสร้างมายังไง ส่วนตรงนี้ฉันเริ่มรู้สึกเหมือนมันมีจุดสนใจหลายจุด มันเหมือนจะเป็นผ้าอะไร ก็ไม่รู้ และฉันก็สำรวจไปเรื่อยๆ ฉันเป็นแมวนักผจญภัยที่ผจญภัยไปทุกสิ่ง ฉันผจญภัยไปเรื่อยๆจนกว่ามาเจอจุดหนึ่งที่ฉันคิดว่าเป็นจุดที่น่าจะพอน่าสนใจพอสมควร มันดูรก รกแบบ แบบผิดปกติเลยแหละ ฉันมองหน้าและเดินตรงไปข้างหน้าเรื่อยๆ จากนั้นฉันก็ได้มองไปที่ข้างใต้และเริ่มกินน้ำ และฉันกินเสร็จ ฉันก็เริ่มเข้าไปเล่น ฉันเริ่มข่วน ที่โซฟา และจากนั้นฉันก็ตื่นตระหนก เหมือนเจอสิ่งอะไรไร้แรงที่ฉันสัมผัสได้ ฉันเริ่มวิ่งอย่างกับแมวบ้า และฉันก็โชว์ตูด จากนั้น ฉันก็มองกลับมาและกำลังหาที่เล่นอยู่ ฉันเจอตุ๊กตาตัวหนึ่ง ฉันลองดม เลีย แต่มันก็ไม่มีผลอะไรเลย ฉันตื่นตระหนกมาก เพราะมันไม่มีชีวิต ฉันก็เลยการทำการผจญภัยต่อไป จนมากระทั่ง ตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนได้กลิ่นอะไรบางอย่าง ฉันก็เลยลองดมดมดมฮะมันคือกลิ่นอะไรกันนะ ฉันจะลองดมไปเรื่อยๆ จนกว่าฉันจะหาสาเหตุ นั่นไง มันคือกลิ่นอะไรบางอย่างเหมือนกลิ่นเศษอาหารเลยแหละ ฉันเดินไปเรื่อยๆ และแล้วฉันก็มาเจอจุดหนึ่ง เฮ้ย สวัสดีเจ้ามนุษย์ เราชื่อมีมี่นะ อยากมาเล่นกับเราไหม ฉันนั่งท่าอย่างเรียบร้อย และมองขึ้นไปข้างบนอย่างน่าสนใจ จากนั้นฉันก็เดินไปเรื่อยๆ จนมาถึงตรงประตู ทางออก ฉันก็เลยนึกว่า ถ้าฉันออกไปข้างนอกจะเป็นยังไงนะ มันจะมีอะไรน่าสนุกไหม ฉันเดินไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ พอก่อนมองขึ้นข้างบน แล้วฉันก็มองแอบเหลือบไปข้างนอก ว่ามันมีอะไรบ้าง จากนั้นฉันก็มองขึ้นข้างบนข้างล่างซ้ายและขวา และฉันก็พยายามมองว่าข้างนอกมันมีอะไรกันแน่ ฉันมองไปก็ไม่เห็นอะไร แต่ฉันรู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่อยู่ใน